สำหรับการปลูกผักนะครับการย้ายต้นกล้าให้รอดมีความจำเป็นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในฤดูกาลที่มีความชื้นในอากาศค่อนข้างที่จะน้อยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการคายน้ำของต้นกล้าทำให้ต้นกล้าเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการย้ายต้นกล้าให้รอด 100% ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมดินเตรียมอุปกรณ์ในการปลูกก่อนเตรียมดินใส่ถุงปลูกมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการรดน้ำก่อนที่จะนำต้นมะเขือลงไปปลูกในขั้นตอนการปลูกนะครับเราควรที่จะทำหลุมไว้ตรงกลางจากนั้นเราก็นำต้นกล้าลงไปปลูกได้เลยซึ่งในการปลูกเราควรที่จะให้รากเขาลงไปให้ลึกที่สุดจากนั้นเราก็บีบดินกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการรดน้ำอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนต่อไปเราจะทำอุปกรณ์ในการครอบเพื่อที่จะรักษาความชื้นไม่ให้ต้นกล้าของเราเนี่ยคายความชื้นมากเกินไปสำหรับวิธีการตัดขวดนะครับเราจะตัดแบ่งครึ่งเลยจะได้2ชิ้นครอบได้2ต้นจากนั้นเราก็นำเอาขวดที่เราตัดแล้วมาครอบกับต้นมะเขือได้เลยสำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับเราสามารถที่จะวางไว้ในที่ร่มลำไรหรือกลางแจ้งก็ได้ควรที่จะรดน้ำเช้าเย็นเราไม่จำเป็นต้องถอดขวดรดลงไปในถุงได้เลยหลังจากที่เราย้ายต้นกล้ามาแล้วประมาณ 4-5 วันเมื่อเราคิดว่าต้นกล้าที่เราย้ายมาเนี่ยหาอาหารเองได้แล้วสามารถเปิดฝาครอบหรืออุปกรณ์ที่เราครอบได้ นี่นะครับลักษณะต้นกล้าที่เราย้ายมายังสดชื่นยังเขียวอยู่ไม่มีการเหี่ยวเฉาสำหรับประโยชน์หรือข้อดีของการย้ายต้นกล้าแบบนี้การเจริญเติบโตจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าต้นกล้าที่ย้ายมาแล้วไม่มีอุปกรณ์ในการครอบไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยใช้กับการปลูกพืชชนิดต่างๆได้หลายชนิดนะครับขวดน้ำเองก็ถือว่าเป็นของเหลือใช้ที่เราสามารถนำมาประยุกต์ในการทำที่ครอบเพื่อที่จะรักษาความชื้นได้เป็นอย่างดีเทคนิคการย้ายต้นกล้าให้รอด 100% เทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการย้ายต้นกล้าให้รอด 100% นะครับสำหรับการปลูกผักนะครับการย้ายต้นกล้าให้รอดมีความจำเป็นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในฤดูกาลที่มีความชื้นในอากาศค่อนข้างที่จะน้อยและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการคายน้ำของต้นกล้าทำให้ต้นกล้าเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปนะครับ ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการย้ายต้นกล้าให้รอด 100% ไม่ว่าจะเป็นการปลูกในพื้นที่โล่งแจ้งปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางปลูกในถุงเพาะปลูกในเข่งนะครับซึ่งวิธีการนี้จะเป็นวิธีการง่ายๆโดยอาศัยสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวสำหรับอุปกรณ์นะครับวันนี้เราจะปลูกมะเขือในถุงเพาะเราจะใช้ถุงเพาะเบอร์ 7x14 แล้วก็ใส่ดินปลูกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้นกล้าสำหรับพืชผักที่จะปลูกในวันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะซึ่งต้นกล้าที่เราเตรียมมาในวันนี้จะเป็นต้นกล้าแบบถอนนะครับ แล้วก็จะมีขวดน้ำเปล่า2ขวดแล้วก็จะมีคัตเตอร์แล้วก็มีน้ำไว้รดหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ถุงที่เราใช้ก็จะเป็นถุงที่มีขนาดที่เหมาะสมกับต้นพืชที่เราจะปลูกก็คือเราสามารถที่จะดูได้จากทรงพุ่มของต้นพืชที่เราจะปลูกต้นผักที่เราจะปลูกในการปลูกพืชผักต่างๆในถุงนะครับจะเป็นพื้นที่ที่จำกัดดังนั้นแล้วดินปลูกก็เลยจะมีความสำคัญมากตัวนี้เราใช้เป็นหน้าดินผสมกับใบก้ามปูเพื่อที่จะเพิ่มธาตุอาหารเพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปหลังจากที่เราเตรียมดินใส่ถุงปลูกมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการรดน้ำก่อนที่จะนำต้นมะเขือลงไปปลูกขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถที่จะนำเอาต้นกล้าลงไปปลูกได้เลย สำหรับต้นกล้าที่เราจะนำไปปลูกนะครับอย่างวันนี้เป็นมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะสามารถที่จะปลูกได้ภายใน 45 วัน แต่ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุของพืชแต่ละชนิด แล้วก็การเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิดด้วย ในขั้นตอนการปลูกนะครับเราควรที่จะทำหลุมไว้ตรงกลางถุงที่เราจะปลูก ให้มีความลึกประมาณ 2 นิ้ว จากนั้นเราก็นำต้นกล้าลงไปปลูกได้เลย ซึ่งในการปลูกเราควรที่จะให้รากเขาลงไปให้ลึกที่สุด ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรอยดินเดิมนะครับให้รอยดินเดิมของต้นกล้าเนี่ยอยู่เสมอกับหน้าดินในถุง จากนั้นเราก็บีบดินกดเข้าไปให้แน่น ซึ่งในการปลูกวันนี้เราจะปลูกมะเขือเปราะในถุงละ 1 ต้นก็พอนะครับสำหรับมะเขือเปราะเนี่ยจะเป็นพืชที่มีทรงพุ่มขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการรดน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ดินที่อยู่บริเวณรากบริเวณโคนต้นของมะเขือเปราะเนี่ยประสานกันก่อน หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอุปกรณ์ในการครอบเพื่อที่จะรักษาความชื้นไม่ให้ต้นกล้าของเราเนี่ยคายความชื้นมากเกินไปนะครับซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นขวดขนาด 600 ซีซีสำหรับวิธีการตัดขวดนะครับเราจะตัดแบ่งครึ่งเลยจะได้ 2 ชิ้น 1 ขวดเราจะได้ 2 ชิ้น สามารถครอบได้ 2 ต้น ขนาดของขวดคือความสำคัญอยู่ที่ดูให้เหมาะสมกับต้นกล้าที่เรานำมาปลูกนะครับถ้าเป็นต้นกล้าขนาดใหญ่เราก็ใช้ขวดที่มีขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับเราจะได้ในลักษณะนี้เลย จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำเอาขวดที่เราตัดแล้วมาครอบกับต้นมะเขือได้เลยนะครับครอบเสร็จเราก็กดลงไปนิดนึงคือถ้าเกิดมีความชื้นระเหยขึ้นมาจากดินจากใบของมะเขือนะครับเขาก็จะอยู่ด้านในขวดที่เราครอบนะครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับเราสามารถที่จะวางไว้ในที่ร่มลำไรหรือกลางแจ้งก็ได้นะครับหรือใครที่ปลูกลงดินเลยก็สามารถที่จะปลูกได้เลย แล้วก็ทำในลักษณะแบบนี้สำหรับวิธีการรดน้ำนะครับเราไม่จำเป็นต้องถอดขวดขึ้นมา เราสามารถที่จะลดลงไปในถุงได้เลย หรือลดไปบริเวณโคนต้นได้เลยนะครับควรที่จะรดน้ำเช้าเย็นนะครับหลังจากที่เราย้ายต้นกล้าใหม่ๆซึ่งเขาจะฟื้นตัวภายใน 7 วัน เมื่อครบ 7 วันแล้วเราก็สามารถที่จะถอดออกได้นะครับและขวดที่ถอดออกก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ใช้งานต่อไปได้ ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับหลังจากที่เราย้ายต้นกล้ามาแล้วประมาณ 4-5 วัน เราสามารถที่จะเปิดฝาครอบหรืออุปกรณ์ที่เราครอบได้ ตัวนี้ก็คือหลังจากที่เราเปิดฝาครอบแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีการเหี่ยวเฉาไม่มีการชะงักการเจริญเติบโต นี่นะครับลักษณะต้นกล้าที่เราย้ายมาก็คือเป็นต้นกล้าแบบถอนนะครับก็คือเขาสามารถที่จะ ยังสดชื่นยังเขียวอยู่ไม่มีการเหี่ยวเฉานะครับ สำหรับประโยชน์หรือข้อดีของการย้ายต้นกล้าแบบนี้ ต้นกล้าเราจะไม่มีการเหี่ยวเฉาไม่มีการทิ้งใบ แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ต่อเนื่อง ซึ่งการเจริญเติบโตจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าต้นกล้าที่เราย้ายมาแล้วไม่มีอุปกรณ์ในการครอบ ซึ่งจะทำให้วิธีการย้ายต้นกล้าของเรามีอัตราการรอด 100% และทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยสำหรับวิธีการนี้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้กับการปลูกพืชชนิดต่างๆ ได้หลายชนิด ซึ่งสามารถที่จะเป็นต้นกล้าแบบถอนก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นการชำกิ่งก็สามารถใช้ได้ และก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้ในการปลูกต้นกล้าลงในแปลง หรือจะเป็นหลุมปลูก ซึ่งจะเป็นการสามารถนำไปใช้กับการย้ายต้นกล้าปลูกที่เป็นต้นกล้าแบบถอนมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะเขือเทศมะเขือเปราะมะเขือยาว แล้วก็รวมไปถึงพริกสายพันธุ์ต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะย้ายต้นกล้าไปปลูกโดยเฉพาะต้นกล้าที่เป็นแบบถอนนะครับจะปลูกลงดินปลูกลงแปลงหรือจะปลูกในอุปกรณ์การปลูกไม่ว่าจะเป็นถุงปลูกเข่งกระถางท่านสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ในการย้ายต้นกล้าได้และขวดน้ำเองก็ถือว่าเป็นของเหลือใช้ที่เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ในการทำที่ครอบเพื่อที่จะรักษาความชื้นได้เป็นอย่างดีท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคการย้ายต้นกล้าให้รอด 100% เทคนิคนี้ไปใช้งานได้ เทคนิคการย้ายต้นกล้าให้รอด 100% เทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ